ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายชื่อคณะกรรมการ นายศิรวิทย์ ภูติยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาอุด นายอนุสรณ์ จตุเรศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านติมพันพิทยาคม นายสุจินต์ สนิทรำ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาอุด การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ หนึ่ง นายธัญบูรณ์อาสา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านตาอุด กลุ่มโรงเรียนสะเดาใหญ่ตาอุดศรีตระกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ประวัติส่วนตัว นายธัญบูรณ์อาสา อายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ สอง ตำบลหนองยะลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ระดับปริญญาตรี สาขาพลศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประวัติการทำงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูอัตราจ้าง โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านเพียมาศ รัฐราชพิทยาคาร อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านตาอุด เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ภาระงานสอน วิชาที่สอน หนึ่ง วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม วิชาทักษะภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สี่ ลูกเสือ เนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้า กิจกรรม สี่ เอฟ แบดมินตัน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ชั่วโมง ภาระงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง ครูเวรประจำวันจันทร์ เจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่งานอนามัยโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่และดำรงตนด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและสำรวมอยู่เสมอ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน และเหมาะสมกับสถานะความเป็นครู แสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทน ปฏิบัติตนตามระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ศึกษา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการที่ดี เพื่อจะปฏิบัติตนได้ถูกต้อง คุณธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้าเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ เพื่อบริการชุมชนและสังคม ให้ข้อเสนอแนะและให้คำปรึกษากับผู้รับบริการด้วยความเต็มใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ รับผิดชอบต่อสังคม ไม่กระทำตนให้ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์เชิงลบ และเป็นความมั่นคงของชาติ จรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีความสนใจใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตนเอง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาวิชาชีพ มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลง ด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค สนับสนุนให้ได้รับโอกาสที่พึงจะได้รับ ให้ความยุติธรรมแก่ลูกศิษย์ทุกๆท่าน ทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน และสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชน อ่อนน้อมถ่อมตนใช้คำพูดวาจาที่เหมาะสม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร เพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จของงาน และไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ปกครองชั้นเรียนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ พัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ในด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจ เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งตนเองได้ มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ ในการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้นักเรียนมีส่วนร่วม จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผนวกกับประสบการณ์ทั้งมวลที่ได้รับมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ ปกครองชั้นเรียนด้วยความรัก ให้ผู้เรียนรู้สึกอุ่นใจ รับฟังปัญหาและพร้อมที่จะให้คำแนะนำ ให้กำลังใจแก่ผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทุ่มเท และเสียสละแก่ผู้เรียนเสมอ สนับสนุนให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการคิด คิดสร้างสรรค์ กล้าคิดนอกกรอบ บนพื้นฐานความเหมาะสม ชุมชน และสังคมสามารถยอมรับได้ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าแสดงออกด้วยความชื่นชมและเชื่อมั่นในวิชาชีพครู ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและภูมิใจ ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและสังคมยอมรับ ปฏิบัติตนอยู่ในกฎระเบียบของทางราชการ แสดงออกด้วยกิริยาที่ควรประพฤติปฏิบัติ ร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นสมาชิกที่ดีของวิชาชีพครู ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร สาระการเรียนรู้ ศึกษาคำอธิบายรายวิชา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ จัดทำนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ นำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน ออกแบบเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย ประเมินตามสภาพจริง มีการจัดทำแบบบันทึกผลการพัฒนาผู้เรียน เพื่อเป็นข้อมูลในการสะท้อนพัฒนาการของผู้เรียนทั้งหมด ด้านผลสัมฤทธิ์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต ให้เป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งที่เป็นบรรยากาศทางกายภาพ และบรรยากาศทางจิตวิทยา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ให้มีความอ่อนน้อม รู้จักการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สุภาพเรียบร้อย รู้จักหน้าที่ของตนเอง เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะโดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เข้าร่วมการอบรม และเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน และการปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม เข้าร่วมการประชุม วางแผน ตามงานกิจกรรมของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามภารกิจสถานศึกษา ตามระยะเวลาที่กำหนด การเข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี การทำงานเป็นทีม ร่วมกันวางแผน แบ่งหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน ให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ รับฟังความคิดเห็น เสนอแนะข้อคิดเห็นในการทำงานด้านต่างๆ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มองประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ประเมินผลหลังจากการปฏิบัติงาน เรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาด เพื่อพัฒนาจุดที่ยังบกพร่องให้ดียิ่งขึ้น งานตามภารกิจสถานศึกษา ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานครูเวรประจำวันจันทร์ เจ้าหน้าที่อนามัยโรงเรียน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาถูกต้องตามระดับของบุคคล โดยคำนึงถึงสถานที่ เวลา และโอกาส ใช้สื่อเทคโนโลยีในการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ และงานธุรการในชั้นเรียน ตลอดจนผลงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณครับ